สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tarot Star and Voice นะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกจะมาพูดถึงเรื่องของการเริ่มต้นที่จะซื้อสำรับนะคะสำรับไพ่เนี่ยสำหรับผู้ที่ไม่มีประสบการณ์จะหาซื้อไพ่แต่ว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าต้องซื้อยังไงพอไปถึงร้านหนังสือเนี่ยก็จะ โอ้ทำไมมันมีเยอะขนาดนี้แล้วฉันจะต้องเลือกยังไงเดี๋ยวโอเคเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันค่ะว่าไพ่เนี่ยมีอะไรบ้างมีแบบไหนกันบ้างนะคะคือจริงๆแล้วค่ะระบบของไพ่เนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากๆเลยอย่างเช่นไพ่ Rider Waite Smith ไพ่รูนไพ่ Lenormand อะไรอย่างเงี้ยแบบมันเยอะมากจริงๆนะแต่ว่าหยกจะขอพูดถึง2แบบที่ฮอตฮิตแล้วก็ popular ที่สุดก็แล้วกันค่ะอันดับแรกนะคะนั่นก็คือระบบ Rider Waite Smith ค่ะและ2นะคะก็คือไพ่ Oracle นั่นเองค่ะโอเคค่ะเริ่มต้นนะคะไพ่ Rider Waite Smith เนี่ยคือเป็นไพ่ระบบที่ฮอตและก็ฮิต popular ที่สุดเป็นตำนานเก่าแก่เลยนะคะวาดรูปโดยคุณพาเมล่านั่นเองค่ะหลายๆคนอาจจะเคยดูดวงไพ่ใช่ไหมคะจะเป็นไพ่ที่นี่เลยค่ะก็คือขึ้นไว้ให้นะคะตามรูปค่ะจะเป็นหน้าไพ่ที่หลายๆคนเนี่ยคุ้นๆและก็เห็นกันเป็นประจำนั่นเองนะคะแต่ทีนี้ค่ะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีศิลปินท่านอื่นค่ะที่สร้างสรรค์งานมากมายหลากหลายคือจะไม่ใช่แค่หน้าไพ่แบบนี้ตามที่ชมนะคะเขาก็จะเอามาปรับเปลี่ยนค่ะแต่ว่ายังอิงระบบ Rider Waite Smith เหมือนเดิมคือยังอิงความหมายหลักเหมือนเดิมอะค่ะยกตัวอย่างเช่นไพ่ The Fool นะคะเดี๋ยวยกให้ดูก็คือด้านนี้จะเป็นของระบบ Rider Waite Smith นะคะแบบดั้งเดิมส่วนทางอีกด้านหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นไพ่จากสำรับของไพ่ไททานิกค่ะจากที่เห็นนะคะเราจะเห็นว่าความหมายหลักเนี่ยคือเหมือนกันเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นการเริ่มต้นเดินทางนะคะสำหรับ The Fool เนี่ยก็คือเริ่มเดินทางแต่ว่าเฮ้ยจะตกหน้าผาอะไรประมาณนี้มีน้องหมาคอยเตือนซึ่งก็เช่นกันค่ะแต่ว่าของไททานิกเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นการเดินทางที่จะขึ้นเรือนั่นเองคือเหมือนกับว่าเป็นการเดินทางเส้นทางใหม่ๆแล้วก็มีน้องหมาเหมือนกันนะคะที่แบบคอยงับกระโปรงอยู่แบบเตือนประมาณนี้ว่าให้คิดหน้าคิดหลังดีๆก่อนคือมันจะเป็นแบบนี้ค่ะว่าในเรื่องของหลักๆความหมายหลักๆเนี่ยจะยังคงไว้อยู่แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยคือจะเปลี่ยนไปตามหน้าไพ่นะคะอย่างเช่นอันเนี้ยเป็นหน้าผาแบบความเสี่ยงแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเรือไททานิกถามว่ามันก็เสี่ยงเหมือนกันใช่แต่ว่าอาจจะแบบมีความ soft หรือว่าในเรื่องของรายละเอียดที่ว่าเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะแต่สำหรับบางไพ่เนี่ยก็คือความหมายอาจจะแบบพลิกไปอีกแง่มุมอย่างเช่นเป็นบวกมากกว่าหรือว่าเป็นลบมากกว่าก็มีเหมือนกันค่ะทีนี้นะคะถามว่าเฮ้ยน่าสนใจจริงๆอะระบบ Rider Waite Smith ไม่ได้มีแค่แบบรูปดั้งเดิมอย่างนี้หรอ ใช่ ไม่ได้มีแค่รูปแบบนี้ค่ะ คือมีเยอะมากเลยนะคะ อย่างเช่น ถ้าฮิตๆกันเลยนะ เดี๋ยวยกตัวอย่างเฉพาะสำรับที่ฮิตๆนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะมีเยอะแบบเยอะมากๆจริงๆนะคะ อย่างเช่นนี่เลยค่ะฮอตฮิตนะคะ ใครที่ชอบสายแม่มดค่ะ Everyday Witch ค่ะ ไม่ควรพลาดนะคะ แล้วก็ยังมีอีกค่ะ Green Witch Tarot ก็ใช่เช่นกันค่ะ Wizard Tarot ก็ใช่เช่นกันค่ะ อันนี้นะคะก็สามารถที่จะลองไปดูได้ว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าแบบชอบในแนวแม่มดอันไหนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังมีค่ะสำหรับสายแข็งนะคะ ก็คือจะขึ้นไว้นะคะตามข้างๆนะคะว่าถ้าเป็นคนที่ชอบแนวสาย dark สายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีไพ่ในแนวนั้นเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นแนวแบบใช้ธรรมชาติอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะโหมันมีเยอะแยะมากมาย หรือว่าไพ่ในรูปของการ์ตูนก็มีนะคะไพ่ happy ไพ่ที่แบบเฮ้ยเสริมสร้างให้จิตใจเราเนี่ยแบบมีความสุขใจฟูอะไรประมาณนี้นะคะแอบแนบลิงก์วิดีโอไว้ด้านล่างนะคะ ใครที่อยากเห็นสำรับหน้าไพ่นะคะ เป็นของ Happy เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะก็คือเทียบใบต่อใบเลยกับ Rider Waite Smith ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วนะคะ ไปถึงกลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 2 เรียกว่าไพ่ Oracle ไพ่ Oracle เนี่ยคือมีเยอะมากเลยอะจนแบบ จะพูดยังไงดีให้มันสั้นๆ แล้วก็ชับให้ใจความคืออย่างนี้ค่ะไพ่ Oracle เนี่ยจะไม่ได้อิงตามระบบอะไรใด ๆ คือขึ้นอยู่กับนักเขียนว่าเขาจะเขียนสื่อความหมายอย่างไร ใช้ในเรื่องอะไรนะคะ ก็คือแล้วก็อีกอย่างก็คือได้พลังมาจากอะไรด้วยเหมือนกัน วัตถุประสงค์ก็สำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับไพ่ Oracle ว่าเฮ้ยไพ่ Oracle สำรับนี้เนี่ยจะใช้สำหรับเพื่ออะไร ส่วนไพ่สำรับนี้เฉพาะในเรื่องอะไรคือมีเป็นเฉพาะเรื่องเลยก็มี แล้วก็มีสำหรับแบบเรื่องทั่วไปด้วยก็มีเช่นกันค่ะสำหรับตัวอย่างแรกนะคะสำหรับเรื่องทั่วไปเนี่ยก็คือ Everyday Witch Oracle นั่นเองนะคะ คือใช้ได้ในเรื่องของทั่วๆไปเลยอ่ะจริงๆแบบทุกๆวันเจอในเรื่องอะไรนะคะ ซึ่งแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะสำหรับใครเนี่ยที่สนใจ ซึ่งอันนี้หยกก็ค่อนข้างแนะนำนะคะ เนื่องจากว่าเฮ้ย เหมาะกับมือใหม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวทีนี้หยกจะยกตัวอย่างไพ่ Oracle อย่างอื่นด้วยเช่นกันค่ะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องความรักล่ะจะเป็นสำรับไหนดีนี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในไพ่ของในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะได้ message มาค่ะ ได้พลังมาจากนางฟ้านั่นเองนะคะ เห็นไหมเขามีระบบคืออย่างของคุณดอรีนเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ ก็คือเขาจะเขียนในเรื่องของได้รับพลังจากพระเจ้าแล้วก็นางฟ้านะคะ หรืออีกมีอีกค่ะสำรับนี้นะคะ เป็นสำรับที่หยกชอบมากๆเลยค่ะ Star Seed นะคะกับ Work of Light พอดี Work of Light อยู่บ้านไม่ได้เอามาเนอะก็คืออันเนี้ยมันก็จะเป็นพลังงานที่ connect เรากับธรรมชาติอะค่ะแล้วก็ดึงออกมาว่าจิตใจของเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไงนะคะ ความต้องการของจิตใจเราจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะคะ ส่วนสำรับที่ 3 ค่ะที่จะยกตัวอย่างนี่ค่ะ message นะคะจากนางฟ้าเหมือนกัน อันนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับแบบเราได้รับพลังงานบวก ได้รับคำอวยพร ได้รับแบบข้อความแนะนำจากนางฟ้า อันนี้ก็คืออารมณ์แบบขอคำปรึกษาหน่อยสินะ ประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งค่ะเฮ้ย Dolphin ก็ได้โลมาก็ได้เหมือนกันน่ะ Mermaid and Dolphins คือทุกคนอาจจะตกใจ เฮ้ย มีด้วยเหรอ ใช่ มีแบบเป็นไพ่ที่ Oracle อะที่มันเป็นรูปสัตว์ต่างๆอะมีเหมือนกันนะ แล้วก็ค่อนข้างเยอะมากด้วยค่ะ เป็นน้องหมา น้องแมวอะไรอย่างงี้ คือเยอะมากจริงๆ หลายๆคนอาจจะตกใจว่า มีด้วยเหรอ เฮ้ย มีจริงๆเหรอ เออ ใช่ มีจริงๆนะ ซึ่งคือถ้าให้พูดวันนี้ Oracle พูดไม่หมดแน่นอน เพราะว่าเขามีหลายระบบมากว่าเราอ่ะ อันดับแรกเลยศึกษาอย่างนี้ค่ะ 1 เราอยากดูเรื่องอะไร 2 วัตถุประสงค์จะเป็นยังไง ดูแนวเรื่องไหน อย่างเช่นความรัก อย่างเช่นการดำเนินชีวิต หรือว่าจะเป็นในแนวแบบเรื่องงานอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าเรื่องสุขภาพ จริงๆมีนะคะไพ่สำหรับสุขภาพอันนี้ค่ะ พอดีอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ได้เอามาเหมือนกันค่ะ คือมันเน้นตรงที่เนี่ยแหละ วัตถุประสงค์สำหรับมือใหม่อะขอให้เน้นในเรื่องของวัตถุประสงค์ไว้ก่อนว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรนะคะ หรือแต่ว่าพอลึกขึ้นไปอะค่ะสำหรับคนที่พอเราเชี่ยวชาญแล้วเราจะเริ่มสื่อสารได้แล้ว คือแต่ละไพ่อะค่ะของ Oracle เนี่ยแต่ละระบบอะคือเขาก็จะมีพลังงานที่สื่อสารไม่เหมือนกันอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วอาจจะเป็นพลังงานจากพระจันทร์ก็ได้ พลังงานจากธรรมชาติก็ได้ พลังงานจาก Universe ก็ได้ พลังงานจากโลกของเราก็ได้ พลังงานนางฟ้าโลมาสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมากจริงๆ ทีเนี้ยพอไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ทุกคนจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเราสื่อสารกับเขาโอเคไหมถ้าไม่โอเคอะเราก็อาจจะต้องแบบเปลี่ยนแนวว่าแนวเนี้ยแนวของเราเนี่ยแนวไหนจะเหมาะสมสื่อสารกับอะไรเราถึงจะแบบเหมาะกับเราเนาะจริงๆ ทีนี้เดี๋ยวหยกให้ดูหน้าไพ่นะคะ ตัวอย่างหน้าไพ่สักนิดนึงสำหรับไพ่ Oracle จริงๆแล้วอะค่ะไพ่ Oracle เนี่ยเป็นไพ่ที่อ่านง่ายนะคะ เพราะว่าสำหรับระบบ Rider Waite Smith เนี่ยหลายๆคนอ่ะก็คือจะต้องจำสัญลักษณ์อย่างเช่นไม้ Wands ก็คือดาบ เหรียญถ้วยว่าแต่ละอย่างเนี่ยแปลว่าอะไรสื่อถึงเรื่องอะไรอย่างเช่นถ้วยนะคะสื่อถึง emotion feeling ความรู้สึกถ้าเหรียญก็หมายถึง element ต่างๆ ความร่ำรวยค่ะ แล้วก็1ถึง9เนอะแล้วก็ต้องจำใน page Knight Cup King Queen แล้วไม่ได้พูดให้ท้อนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยหมายถึงว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้อยากเริ่มศึกษาจากระบบ Rider Waite Smith อะคือก็แนะนำให้ศึกษา Oracle ก็ได้เพราะว่า Oracle เนี่ยอ่านง่ายดีนะ อย่างเช่นค่ะทำไมถึงอ่านง่ายก็คือสำหรับ Oracle นะคะ คือเขาจะส่วนมากจะเป็นแบบนี้ค่ะ นั่นก็คือมี keyword ให้ แล้วก็มีคำอธิบายให้ค่ะ ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจในระบบ หรือว่าต้องจำสัญลักษณ์อะไรทั้งนั้นนะแต่คือเราก็สามารถที่จะเข้าใจได้นะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างสำรับอื่นให้ดูด้วยแล้วกันนะคะ จะได้เห็นแบบว่าความแตกต่างค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันเมื่อกี้นะคะมาจาก The Romance อันนี้ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ Star Seed นะคะ อย่างที่เราเห็นค่ะ นี่ค่ะก็คือก็จะเหมือนกันนะคะ คือจะมี keyword ให้ แล้วก็เขียนไว้ให้ค่ะ ซึ่งคือเขาไม่ได้แบบจบแค่นี้นะสำหรับมือใหม่ที่เราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าไม่เข้าใจอ่ะเขาก็จะมี guidebook มาให้ค่ะ คือทุกๆเล่มนะคะ จะต้องมี guidebook ให้นะ ไม่งั้นคือเราก็จะไม่เข้าใจอ่ะว่าจริงๆแล้วสื่ออะไรเขาจะต้องมีวิธีการใช้ให้ค่ะ อันนี้ทั้งระบบ Rider Waite Smith เลย แล้วก็ทั้ง Oracle ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะพอหอมปากหอมคอนะคะ ให้เห็นเป็นตัวอย่างเนอะว่า ไพ่ Oracle เนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ใช้ยังไงนะคะ ที่อยากจะศึกษาระบบอื่นเนี่ยเพิ่มเติมอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นเช่นไพ่รูนอย่างเงี้ยก็มีเช่นกันค่ะ แล้วก็สามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะ คือแต่ละคนค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องว่าชอบในระบบที่เหมือนกันบางคนอ่ะก็อาจจะแบบไม่ได้ชอบในระบบ Rider Waite Smith ได้ คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องจำใครก็ได้เช่นกันค่ะ ขอแค่ว่าลองแล้วก็หาตัวเองว่าเราสื่อสารกับแบบไหนได้ดีที่สุดค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วก็กด subscribe นะคะ ด้านบนกดติดตามให้ด้วยเนอะสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ Stay safe and healthy นะคะ